Like this video, notification bell, subscribe to the channel. See you soon.
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แมนยูสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแม็กอลิสเตอร์และไกเซโดของไบรตันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกลางสำหรับฤดูกาลหน้า แต่มีค่าใช้จ่ายสูงแน่เนื่องจากไกเซโดเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่และการประเมินมูลค่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ของแม็กอลิสเตอร์ เทนฮักส่งแมวมองไปดูโคกูเล่นตำแหน่งกองกลางและคิเมเนสกองหน้าของเฟเยนูร์ดในรอบรองชนะเลิศ เค เอ็น วี บี คัพ คิเมเนสยิงไป ยี่สิบสาม ประตูในฤดูกาลนี้และมีมูลค่า สิบแปด ล้านปอนด์ขณะที่เบนฟิก้ากำลังเตรียมยื่นข้อเสนอ สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์สำหรับคอกคูอดีตเป้าหมายของอาร์เซนอล เกลเซอร์อาจประมูลรอบที่ สาม สำหรับการขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากเจ้าของอาจรอผู้เสนอราคาให้ตรงกับราคาที่ขอ หกพัน ล้านปอนด์เจเรมี ฟริมปอง ต้องการย้ายทีมมาเล่นในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวที่ชัดเจน โดยตัวแทนของเขาได้พบกับผู้แทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอฟ ซี บาเยิร์น และบาร์เซโลนาแต่ยังไม่มีการประกาศเกี่ยวกับการย้ายทีมเข้ามาเล่นในสโมสรใดๆ ส่วนเรื่องของดิโอโก ดาลอตยังคงอยู่ในระหว่างการพูดคุยสัญญาระยะยาวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในขณะนี้มาคัส แรชฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พอใจกับการรายงานล่าสุดเกี่ยวกับคำขอเงินเดือนที่ถือว่ามากเกินไป แต่เขารู้สึกดีกับความก้าวหน้าของทีมและเชื่อว่าความสำเร็จอยู่ใกล้ขึ้น การพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่จะต่อเนื่องอีกไม่นาน โดยมาคัสชอบการทำงานภายใต้การควบคุมของผู้จัดการอีริก เทนฮาก